Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
Cyber Security อย่าปล่อยให้ใครมาใช้ข้อมูลคุณ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พงษ์พิสิฐ วุฒิดิษฐโชติ เกียรติศักดิ์ จันทร์ลอย สมชิต กิจทองพูล เขียน บทที่หนึ่ง ใช้ชีวิตยากจังในยุคดิจิทัล การใช้ชีวิตโดยปกติทั่วไปก็ว่ายากแล้ว ยิ่งต้องมาอยู่ในยุคดิจิทัลที่ทุกคนจดจ่ออยู่กับการใช้ข้อมูลและชีวิตในสังคมออนไลน์ ก็ยิ่งทำให้ยากขึ้นไปอีกหลายเท่า มาดูกันว่าการใช้ชีวิตในยุคดิจิทัลที่โจรไซเบอร์ผุดขึ้นมากมายต้องทำอย่างไร นับตั้งแต่เราเข้าสู่ยุคดิจิทัล ข้อมูลส่วนบุคคล ความเป็นส่วนตัว และข้อมูลต่างๆ ล้วนมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง และมีบทบาทกับความเป็นอยู่ของชีวิตเราทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในยุคที่ใครๆก็พูดกันว่า Data is the new oil ที่ข้อมูลกลายเป็นปัจจัยหลักในการผลักดันเศรษฐกิจ เช่นเดียวกับแหล่งน้ำมันดิบในอดีต ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก เรามาทำความรู้จักกับข้อมูลส่วนบุคคล ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือ พี ดี พี เอ Personal Data Protection Act กันก่อนดีกว่า ข้อมูลประเภทไหนเรียกว่าข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Personal Data คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลผู้เป็นเจ้าของข้อมูลโดยตรง หรือทำให้เชื่อมโยงไปยังเจ้าของข้อมูลได้ง่าย เช่น ชื่อ ที่อยู่ อายุ อาชีพ หมายเลขบัตรประชาชน หรืออีเมล เป็นต้น ซึ่งมีทั้งข้อมูลส่วนบุคคลทางตรง เช่น ข้อมูลจากบัตรประชาชน หรือทางอ้อม คือไม่ได้ระบุเจาะจงทางตรง แต่สามารถสืบค้นไปถึงตัวบุคคลได้ เช่น ไอ พี address Login Password ไม่ว่าจะถูกบันทึกในรูปแบบกระดาษหรือรูปแบบอื่น เช่น ในระบบดิจิทัลออนไลน์ โดยไม่คำนึงว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นจริงหรือเท็จ ที่สำคัญ พระราชบัญญัตินี้คุ้มครองเฉพาะข้อมูลส่วนบุคคลของคนที่มีชีวิตเท่านั้น ไม่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของคนตาย นอกจากนี้ยังคุ้มครองไปถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความอ่อนไหว หรือ Sensitive Personal Data ด้วย เช่น เชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ ความเห็นทางการเมือง ความเชื่อ ลัทธิ ศาสนา พฤติกรรมทางเพศ ประวัติอาชญากรรม ข้อมูลสุขภาพ ข้อมูลทางพันธุกรรม และข้อมูลชีวภาพ เป็นต้น ทุกวันนี้ข้อมูลส่วนบุคคลของเรานั้นถูกนำไปใช้งานต่างๆมากมาย ทั้งโดยรู้ตัว ไม่รู้ตัว ยินยอม หรือไม่ยินยอมก็แล้วแต่ เพราะข้อมูลเป็นหัวใจหลักในการพัฒนาสิ่งต่างๆ แต่ทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอ หากนำไปใช้ในทางที่ถูกก็จะเกิดประโยชน์มหาศาล แต่หากนำไปใช้ในทางที่ผิดก็ส่งผลเสียมากมาย ทั้งต่อทรัพย์สิน อิสรภาพ หรือชีวิต และบางครั้งก็อาจก่อให้เกิดสงครามได้ ข้อมูลไม่มีชีวิต แล้วจะสร้างปัญหาให้เราได้ยังไง ข้อมูลเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ตั้งแต่การจดบันทึกในยุคดึกดำบรรพ์จนถึงยุคประวัติศาสตร์ จากการแกะสลักไว้ตามผนังถ้ำจนถึงการสลักลงในศิลาจารึก พอมาถึงยุคที่มีกระดาษ เราก็จดบันทึกลงในจดหมายเหตุ ทุกวันนี้ที่เทคโนโลยีทันสมัย เราก็มีการบันทึกลงในรูปแบบดิจิทัล ซึ่งเป็นยุคที่หันไปทางไหน ข้อมูลก็อยู่รอบตัวเราไปเสียหมด หากดูเผินๆ ก็ไม่น่าก่อให้เกิดปัญหาหรือโทษใดๆ แต่ในความเป็นจริง ปัญหาที่เกิดขึ้นกับข้อมูลนั้น ล้วนเกิดจากการกระทำของมนุษย์ ในทางที่ผิดผ่านวงจรชีวิตของข้อมูล ไม่ว่าจะขาดความรู้ทั้งโดยตั้งใจนำไปใช้ในทางไม่ดี ขาดความระมัดระวัง หรือประมาทเลินเล่อก็ตาม ยังไม่นับกลุ่มอาชญากรไซเบอร์ ซึ่งคอยแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบในโลกไซเบอร์อีก วิธีการแก้ปัญหาดังกล่าวนั้น เราต้องศึกษาธรรมชาติของข้อมูลก่อน แล้วค่อยไปทำความเข้าใจกับปัญหาของมัน จากนั้นจึงเรียนรู้วิธีใช้เครื่องมือที่เป็นเกราะป้องกันการแก้ปัญหา ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นล้วนเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลที่กระทบความเป็นส่วนตัวทั้งสิ้น วงจรชีวิตของข้อมูล ถ้าเปรียบข้อมูลเป็นสิ่งมีชีวิต มันก็จะมีวงจรชีวิตของมัน กล่าวคือมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เพียงแต่คุณลักษณะพิเศษของมันเป็นสิ่งไม่มีชีวิต จึงมีอายุยืนตราบเท่าที่ไม่มีใครไปทำลายมัน ข้อมูลที่ดีจะถูกพัฒนาเป็นบ่อเกิดองค์ความรู้แก่มนุษย์ทุกชาติทุกภาษาสืบเนื่องต่อกันมา วงจรชีวิตของข้อมูล คือลำดับขั้นตอนตั้งแต่เริ่มสร้างไปจนถึงการทำลายข้อมูล ซึ่งตลอดทั้งวงจรชีวิตประกอบด้วย หก ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การสร้างข้อมูล หรือ Create คือการสร้างข้อมูลขึ้นมาใหม่ ทั้งวิธีการจดบันทึกด้วยมือ หรือการพิมพ์ข้อความบันทึกในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สอง การจัดเก็บข้อมูล หรือ Store คือการนำข้อมูลที่สร้างขึ้นมาจัดเก็บให้เป็นระเบียบ สะดวกและง่ายต่อการใช้งานตามวัตถุประสงค์ต่างๆ รักษาป้องกันไม่ให้สูญหายหรือถูกขโมย ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บลงแฟ้มเอกสารข้อมูล หรือระบบการจัดการฐานข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ สาม การใช้ข้อมูล หรือ Use คือการนำข้อมูลที่จัดเก็บมาใช้ประมวลผลให้เกิดประโยชน์ตรงตามวัตถุประสงค์ ด้านการใช้งานต่างๆ เช่น การศึกษาค้นคว้า การวิเคราะห์ข้อมูล การจัดทำรายงาน เป็นต้น สี่ การเผยแพร่ข้อมูลหรือ Publish คือการนำข้อมูลไปเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นการส่งมอบเอกสาร หนังสือที่มีการบันทึกข้อมูล หรือการแลกเปลี่ยนข้อมูล การแชร์ข้อมูล การกระจายข้อมูลระหว่างบุคคล องค์กร ตลอดจนการโอนข้อมูลข้ามพรมแดนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ ห้า การจัดเก็บข้อมูลถาวร หรือ Archive คือการคัดลอกข้อมูลเพื่อทำสำเนาสำหรับเก็บรักษา โดยไม่มีการลบ ปรับปรุง หรือแก้ไขข้อมูลนั้นอีก และนำกลับไปใช้งานได้ใหม่เมื่อต้องการ หก การทำลายข้อมูล หรือ Destroy คือการทำลายข้อมูลไม่ให้มีสภาพการใช้งาน เนื่องจากมีอายุนานเกินไป จนไม่เหมาะสมกับการใช้ประโยชน์ในยุคปัจจุบัน เช่น ทำลายเอกสาร หนังสือ วัตถุที่จดบันทึก ตลอดจนไฟล์ข้อมูลต่างๆ ในระบบคอมพิวเตอร์ หากถามว่าในฐานะเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง คำตอบคือ ไม่ เพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยให้ความสำคัญกับการปกป้องข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ซึ่งอาจทำให้สูญเสียอิสรภาพหรือเป็นอันตรายต่อชีวิต เพราะไม่เคยใส่ใจถึงอันตรายที่เรียกว่าภัยคุกคาม ซึ่งจะส่งผลต่อตัวเราแม้แต่น้อย ที่สำคัญภัยคุกคามนั้นทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน ยิ่งปัจจุบันเราเชื่อมต่อกันทางไซเบอร์มากขึ้น จากภัยคุกคามทั่วไปก็กลายเป็นภัยคุกคามทางไซเบอร์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของทรัพย์สินทั้งที่จับต้องได้ เช่น ร่างกายของเรา คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน เป็นต้น และจับต้องไม่ได้ เช่น ชื่อเสียง ความลับทางการค้า ความลับส่วนตัว แผนกลยุทธ์ หรือข้อมูลส่วนบุคคล เป็นต้น การรักษาความมั่นคงปลอดภัย หรือ Security มีเป้าหมายเพื่อรักษาทรัพย์สินของเราให้มีคุณสมบัติ สาม ประการ หรือเรียกว่า ซี ไอ เอ ได้แก่ ความลับ Confidentiality คือมาตรการป้องกันเพื่อให้ผู้ได้รับอนุญาตเท่านั้นที่เข้าถึงข้อมูลได้ เช่น การตั้งชื่อผู้ใช้งาน หรือ Username และรหัสผ่าน หรือ Password สำหรับเข้าระบบต่างๆ การใช้รหัสพินที่เป็นตัวเลข สี่ถึงหก หลัก การสแกนนิ้วมือหรือใบหน้า การใช้บัตรเครดิตคู่กับรหัสพิน เพื่อดูยอดเงินหรือถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ความคงสภาพ หรือ Integrity คือความครบถ้วนถูกต้องและไม่มีสิ่งแปลกปลอม โดยมีสองกลไกหลัก คือ การป้องกันและการตรวจสอบ เช่น การยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า หรือการใช้ตัวเลขหลักสุดท้ายในบัตรประชาชน ตรวจสอบความถูกต้องของหมายเลขบัตรประชาชนทั้งหมดที่เรากรอก แต่ต้องใช้สูตรคำนวณเฉพาะ ความพร้อมใช้งาน หรือ availability คือการเข้าถึงและใช้ข้อมูลได้ตามต้องการ โดยผู้ใช้หรือระบบที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น เช่น การทำระบบสำรองที่มีมากกว่าหนึ่งระบบทำงานพร้อมกัน หากระบบใดเสียอีกระบบก็ให้บริการต่อได้ หากยังไม่เห็นภาพว่าการรักษา ซี ไอ เอ สำคัญแค่ไหน ให้ลองคิดเล่นๆดูว่าถ้าข้อมูลที่เป็นความลับของเราถูกเปิดเผยจะส่งผลเสียอย่างไร หากผลการตรวจเลือดของเราถูกแก้ไขจะส่งผลเสียแค่ไหน หากโปรแกรมที่เราต้องใช้เพื่อทำงานส่งลูกค้าใช้การไม่ได้ ชีวิตหรือธุรกิจของเราจะเป็นอย่างไร นี่คือเหตุผลว่าทำไม ซี ไอ เอ หรือการรักษาความมั่นคงปลอดภัยถึงสำคัญมาก เพราะเรื่องราวดีๆฟังได้ทุกวัน
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks